สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกระทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้จังหวัดยโสธรนำไปถวายพระสงฆ์จำพรรษา ในเทศกาลกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดศรีธรรมารามพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรโดยมีนางประภาชมในหน้านะคะเป็นประธานในพิธีและก็มีพระครูประสิทธิ์ศิลคุณเจ้าอาวาสวัดศรีธรรมารามพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในโอกาสนี้นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรศาลหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการภาคประชาชนพ่อค้ากะเข้าร่วมในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานพร้อมกับเครื่องบริวารพระกฐิน และก็มีการถวายจตุปัจจัยเพื่อที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและก็มอบทุนการศึกษาสนับสนุนหน่วยงานต่างๆนำค่ะ โดยมีผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลร่วมถวายจตุปัจจัยและก็ทำบุญกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดศรีธรรมารามพระอารามหลวงเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ